สวัสดีครับ มิตรรักไก่ใต้ไก่เดือยทุกทุกท่านทุกทุกทีมนะครับ สำหรับเช้าวันนี้คงเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะครับ แต่สำหรับผมแล้วเป็นวันทำงาน แต่ถึงเป็นวันทำงานผมก็จะตื่นเช้ามา เพื่อที่จะให้อาหารไก่ ให้กับเปลือกไก่ที่ผมได้นำมาเลี้ยงไว้ในหมู่บ้านนะครับ ซึ่งไก่ที่ผมนำมาเลี้ยงนี้เป็นไก่ลูกหนุ่มที่ผมผสมขึ้นมา และก็ มีบางตัวเป็นไก่ที่ผ่านไฟมาแล้ว แต่ขนยังไม่เต็ม ผมจึงนำมาปล่อยไว้ในหมู่บ้าน ซึ่งถ้าขนเต็มเมื่อไหร่ผมก็จะนำไปเลี้ยงต่อนะครับ และก็หลังจาก ที่จะให้ข้าวเปลือกเสร็จ ผมจะพา ไปพบกับ ค่ายไก่บางเหนียวดำเหมือนเดิม ซึ่งไก่ที่จะ พาไปรู้จักในวันนี้คือไก่ที่จะทำการชนในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ จบคลิปนี้เพียงแค่นี้และไปอัพคลิปใหม่ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ